เจริญพรจ้ะ วันนี้อาตมาจะมาคุยถึงเรื่องกรรมเผ่าพันธุ์เนาะ กรรมเผ่าพันธุ์คืออะไร กรรมของเครือญาติกันนี่แหละ กรรมของแม่ลูกลูกพี่ลูกน้องกันในเครือญาติกันเนาะ ถ้าจะมอง คำว่าเครือญาติเราแล้วเนาะ คนเราก็มองนี่แหละ เออ ลูกพี่ลูกน้องนี่แหละ ปู่ย่านี่มีลูกกี่คนนี่เนาะ ก็มองแค่นี้เราน้อยญาติเนาะ แต่ถ้ามองลึกๆต่อไปนั่น นู่นรุ่นปู่รุ่นย่าเรานั่น อ่ะ มีลูกกี่คนนะ ปู่มีปู่มีพี่กี่คน ปู่มีน้องกี่คนนี่ ย่ามีน้องกี่คน ย่ามีพี่กี่คนเนี่ย นี่ถ้าเราเป็นหลานเราจะไล่ไม่ได้นะ แต่ถ้า ในใจของปู่เนาะปู่โอ้โหปู่ก็จะรู้โอ้ย คนนี้เป็นพี่น้องเรา คนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องเรา คนนี้เป็นพ่อแม่เรา คนนี้เป็นปู่เรา ปู่ของปู่ไง ปู่ของปู่ก็รู้นี่ อ่า นี่ไง มันไม่ใช่เฉพาะเครือญาตินี่นะ กรรมนะ นู่นมันเป็นร่างแหออกไปนั่น ปู่ของปู่ของปู่ของปู่นั่น เออ มันเป็นกรรมร่วมกันมาเนาะ กรรมเครือญาติเนาะ กรรมเผ่าพันธุ์นี่เขาเรียก อย่างเช่นยกตัวอย่างบ้านบ้านเดียวกันเนี่ยแถวอีสานเนาะ เอา บ้านเดียวกันเนี่ยลองไปถามปู่ท่านดิ ก็เคยถามอยู่ อ๋อ คนนี้เป็น ป้าของปู่เด้อ คนนี้เป็น อาของปู่เด้ออย่างเงี้ย คนนี้เป็นพี่ปู่เด้อ คนนี้เป็นน้องปู่เด้อ ยายคนนี้ตาคนนี้นี่เป็นพ่อแม่ของปู่เด้อ ท่านเสียไปแล้วเนี่ย นั่นแหละ บ้านเดียวกันนะเนี่ย ทีนี้ปู่นั้น ปู่ของปู่เป็นใครทีนี้ เอาสมมติปู่ของปู่ของปู่ ปู่ของปู่คนที่ห้านี่ ทั้งหมู่บ้านนี่มีปู่คนเดียวกันนะ เอาจริง ถ้าไล่ไปจริงนะ สรุปแล้วนะทั้งบ้านนั้นเป็นญาติกันล่ะ เอาหนีไม่พ้นหรอก เอายังไงก็หนีไม่พ้น คิดแค่นี้แหละ คิดแค่บ้านเนี่ย เอา แล้วคุณคิดไปดิสมัย นู่น กรุงธนบุรี กรุงศรีอยุธยานู่น กรุงรัตนโกสินทร์นู่น นู่น คิดไปนู่น เออ มันจะมีปู่คนเดียวกันน่ะ เอาสมมติข้ามจังหวัด เอา จังหวัดเลยขอนแก่นเนี่ย ปู่คนที่ห้าสิบอาจจะปู่เป็นคนปู่คนเดียวกันก็ได้ เอา เอาไม่เชื่อนี่ ถ้าไม่ใช่นี่อาตมานี่ นี่เลย ไม่คนที่ห้าสิบก็ไล่ไปคนที่ร้อยเนี่ย เอา ปู่คนที่ร้อย ปู่ของปู่คนที่ร้อยอ่ะ สรุปแล้วทุกคนในชาติเนี่ย จะเป็นเครือญาติกันหมดนะ ไม่ใช่เพราะว่าชาตินี้นะ เอา ชาตินี้ยังไล่ได้แล้วไหมเนี่ย เนี่ยไล่ไปไล่ไปนี่เป็นพี่น้องเผ่าพันธุ์กันเนี่ย แล้วอีกกี่ชาติล่ะ แล้วอีกกี่ภพล่ะ เออ อีกกี่กับกี่กันล่ะที่ผ่านมาเนี่ย สรุปแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลล่ะเป็นญาติกัน เออ เป็นญาติกัน เออ ไอ้ที่หมู่บ้านเดียวกันเนี่ยสังเกตไหม มันจะมีเรื่อง มันจะมีเรื่องก็มีเรื่องอยู่บ้านเดียวกันนี่แหละ เออ คนใกล้กันนี่แหละนี่แหละมันเป็นกรรมร่วมกันมาเนี่ย จะเกลียดก็เกลียดข้างบ้านนี่แหละอ่าจะอิจฉาก็อิจฉาข้างบ้านนี่แหละอ่าจะมีเรื่องก็มีเรื่องข้างบ้านนี่แหละ แม้กระทั่งคู่ครอง สังเกตไหม บ้านเดียวกันมาอยู่ด้วยกันนั่นแหละ เผ่าพันธุ์เดียวกันคู่ครองกันมันหนีมันหนีกันไม่ไกลหรอกอาตมาละคนหนึ่งนะบ้านเดียวกันนะ เล่นด้วยกันมาแต่เด็กๆนู่นนะไม่รู้ว่าจะไม่รู้จักคู่ครองกันนะ ไม่รู้ด้วยซ้ำไง มารู้ตอนโตนี่แหละอ่านี่แหละ มันใกล้ชิดกันเนี่ย มันถึงเขาเรียกว่ากรรมเผ่าพันธุ์นะ ถามว่า อิจฉาบ้านข้างๆเขารวยทำไมไปอิจฉาเขาล่ะ นี่แหละก็กรรมนี่แหละกรรมเผ่าพันธุ์นี่แหละเออ อิจฉาแล้วทุกข์ไหมทีนี้ตัวเองทุกข์อ่ะทุกข์แล้วเกิดกรรมต่อกันไหมก็เกิดชาติหน้าก็เกิดกรรมต่อกันอีกนี่ เผ่าพันธุ์เดียวกัน ถามว่าทำไมไม่อิจฉาเจ้าสัวซีพีล่ะอ่ะ ทำไมไม่ไปอิจฉานู่น คนที่เขารวยๆมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งนะทำไมไม่ไปอิจฉาเขาล่ะ ก็นั่นไง ทำไมไม่ได้ไปมีเรื่องกับเขาล่ะเขาอยู่นู่นไม่งั้นไงมันไม่มีกรรมต่อกันอ่า มันไม่มีกรรมต่อกัน ก็ประมาณนี้แหละเนาะเรื่องของกรรมเผ่าพันธุ์เนาะ ปู่ก็อาจจะมาเกิดเป็นเหรียญอย่างเงี้ย สับไปสับมาอย่างนี้แหละ เรื่องพวกนี้ใครไม่เชื่อก็ ก็ไม่ว่ากันเนาะแต่อาตมาเชื่อสนิทเลยล่ะ ปู่มาเกิดเป็นเหรียญอย่างเงี้ย บางท่านจำจำชาติได้นะ จำชาติจำความได้เนี่ยหลายคนนะเด็กเด็กที่เกิดขึ้นมาเนี่ยจำได้เลย รู้เลยว่าอยู่บ้านไหนบ้านไหนนี่พาไปพาไปบ้านแล้วไล่ถูกเลยใครเป็นใครรู้จักชื่อหมดเลย เนี่ย เคยเจอแล้วนะ เคยเจอแล้วเคยสนทนากันด้วยอ่า รู้แม้กระทั่งชาติตัวเองเป็นพระอยู่จังหวัดขอนแก่นนี่แหละโยมโยมที่อยู่ใน ติ๊กต็อก นั่นแหละจำความได้เลย ชาติที่แล้วเป็นพระอยู่วัดนั้นวัดนี้เนาะ ชื่อนั้นชื่อนี้เดี๋ยวจำได้หมดนะแต่ชาตินี้เป็นผู้หญิงไงดัดเส้นโดนดัดเส้นนะ พระที่ ก็คงจะเป็นพระที่สายปฏิบัติไม่เท่าไหร่เนาะไม่เน้นปฏิบัติเนาะพระบ้านๆเนี่ยถือศีลได้บ้างไม่ได้บ้างนี่เห็นเห็นแล้วนะ อ่าส่วนใหญ่จะเกิดมาเป็นเป็นผู้หญิงที่จำความได้นะ อยู่บ้านที่อาตมาบวชนี่ก็มีเนาะ มาจากศรีสะเกษโน่นผู้หญิงเด็กน้อย บอกว่าชาติที่แล้วเป็นพระบวชอยู่นี่มางั้นมาเนี่ย ไม่เชื่อมันก็ต้องเชื่อในเรื่องนี้ ก็ประมาณนี้แหละจ้าสาธุ